มันเจ๊งไม่ได้แล้วอะเพราะว่ามันมีแค่ 7,000 สุดท้ายแล้วอะก็เลยเอาทาโกะนี่แหละอะลองมาทำดูทำตอนแรกก็ทำทิ้งทำทิ้ง มันไม่อร่อย แป้งก็ไม่ได้ทำทิ้งเยอะเหมือนกัน เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ลองผิดลองถูกเป็นแป้งของเราเอง มีพวกน้องๆ มาบอกอร่อยนะ แล้วก็บอกต่อกันเรื่อยๆ ลูกไม่เคยนับอะเป็นพันลูกอะค่ะ อันนี้มันเป็นจุดขายของพี่คือสาหร่ายท็อปปิ้งให้ไม่อั้น เราเน้นว่าเราแค่พออยู่พอกินอะมันไม่ต้องรวย เราแค่ดูแลคนในครอบครัวเราได้ แล้วก็ดูแลน้องๆในร้านเราได้ มันก็เพียงพอแล้ว คือทางร้านอะเน้นให้ลูกค้าอิ่มอร่อย เราราคาไม่แพง ค่ะหยกนะคะ จากร้านน้องหยกทาโกยากิจ้า ลูกละ 5 บาท 10 แถม 2 ตั้งแต่วันแรกที่ขายเลยเป็นราคานี้ก็ประมาณปีหนึ่งนะคะแต่ก่อนก็คือเป็นพนักงานประจำพอแม่พี่ป่วยเป็น SLE อะค่ะ เป็นโรคพุ่มพวงพี่สาวก็เป็นผู้พิการเหมือนกัน พี่ก็เลยต้องลาออกจากงาน หยุดงานประจำปุ๊บ มีเงินเก็บ 50,000 ลง gift shop ขายเลย เจ๊ง <laughs> ไม่เป็นท่าเลยขายได้วันละ 60 70 ไม่พอค่าที่มันไปไม่รอดตอนที่เหลือมันเหลือแค่10,000เดียวแล้วเพราะว่ามันเวลามันผ่านมาแล้วเนาะเอา 7,000อะไปเริ่มลงทุน มันเจ๊งไม่ได้แล้วอะเพราะว่ามันมีแค่ 7,000 สุดท้ายแล้วอะก็เลยเอาทาโกะนี่แหละเพราะว่าแฟนชอบกินไอ้ขนมญี่ปุ่น ชอบกินก็อ่ะลองมาทำดูทำตอนแรกก็ทำทิ้งทำทิ้ง มันไม่อร่อย แป้งก็ไม่ได้ คือเรากินแล้วเราว่าไม่อร่อย เราขายมันก็มันไม่อร่อยอะทำทิ้งเยอะเหมือนกัน จนมาเจอที่เราชอบว่าอ่ะโอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ลองผิดลองถูกเป็นแป้งของเราเอง ขายได้ 500-600 มั้งวันแรกของทาโกะก็มันก็ยังดีกว่า gift shop ค่อยๆมาเรื่อยๆ แล้วก็มีพวกน้องๆ มาบอกอร่อยนะ แล้วก็บอกต่อกันเรื่อยๆ น่าจะมีพวกน้องๆมาถ่ายออกรายการ คือพี่อ่ะขายได้เยอะก็จริง แต่ว่ากำไรพี่มันนิดเดียวพออยู่พอกิน พี่อาศัยเอาจำนวนเอา มีทั้งหมด 12 หน้า พี่ว่ามันจะได้มีตัวเลือกให้ลูกค้า ขายดีก็จะมีปลาหมึกชีสแซลมอน ลูกค้ามันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นการบอกต่อๆกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากที่คอยบอกคอยอุดหนุนนะคะพีคสุดก็จะขายได้ประมาณวันละ 30 โลอะค่ะ ลูกไม่เคยนับอะเป็นพันลูกอะค่ะ จุดเด่นของร้านนะคะ ก็คือแป้งทำเองวันต่อวันไม่เก็บนะคะ วันไหนเหลือก็คือทิ้งหมด แล้วก็จำนวนสาหร่ายท็อปปิ้งให้ไม่อั้น อันนี้มันเป็นจุดขายของพี่คือพี่ไปกินอะตอนพี่เป็นลูกค้าเนาะคือแบบร้านเขาให้น้อยจัง พอเรามาทำเองเราก็อยากให้ลูกค้าเยอะ เราเน้นว่าเราแค่พออยู่พอกินอะมันไม่ต้องรวย เราแค่ดูแลคนในครอบครัวเราได้ แล้วก็ดูแลน้องๆในร้านเราได้ มันก็เพียงพอแล้ว คือทางร้านอะเน้นให้ลูกค้าอิ่มอร่อย เราราคาไม่แพง ซึ่งเราก็อยู่ได้เหมือนกัน จนทุกวันนี้ก็มีกินมีใช้เนอะมีให้น้องในร้าน มีค่ารักษาแม่ การขายของพี่ใช่ไหมก็จะมี 2 แบบก็คือขายเฉพาะแป้งกับแฟรนไชส์แต่ส่วนใหญ่พี่จะแนะนำให้ซื้อแต่แป้งเพราะว่ามันลงทุนน้อย ให้คุณไปปรับเป็นร้านของคุณเองเลยเงี้ยคือถ้าซื้อแป้งเนี่ยคุณก็สามารถเอาไปต่อยอดเป็นแบรนด์ของตัวเองได้เลยอะค่ะ1กิโล100 บาท ซึ่งมันเป็นราคา rate มาตรฐานปกติกันเลยค่ะ แป้ง 1 โลจะทำได้ประมาณ 1,000 บาทกำไร 50-60% ค่ะหักต้นทุนหักทุกอย่างให้แล้ว บางคนไม่มีเงินเลยมาปรึกษาเนี่ยก็บอกว่าพี่หนูมี1,000 2,000หนูจะทำอะไรได้บ้าง พี่ก็จะบอกว่าซื้อแป้งพี่ไปลองขายในบ้านก่อน หมายถึงว่าตั้งโต๊ะในบ้านหรือเอาโต๊ะไปตั้งเล็กๆก่อน ค่อยๆ ขยับขยายไป เพราะพี่ก็เริ่มจากไม่มีอะไรเหมือนกัน ทางร้านก็พร้อมส่งต่ออาชีพนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรก็มาปรึกษาได้จ้ะปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บางคนไม่มีเงินเลยก็มาคุยก่อนได้ เศรษฐกิจมันไม่ดีเนอะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ อยากให้อดทนค่ะ จริงใจซื่อสัตย์ทุกอาชีพไปต่อได้แน่นอน ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านอยู่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะคะ เปิดทุกวันบ่าย 3ถึงเที่ยงคืนค่ะ ลูกละ 5 บาทจ้า10 แถม 2 ที่ร้านอร่อยนะสาหร่ายไม่อั้นเลย เบอร์โทรนะคะ 097 097 1736 ค่ะ